ตกหลุมรักคืนไว้เธอใช่ไหม เป็นคนผลักฉัน เราจะให้อายาโตะนะคะ ลักพาตัวผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้นะคะ กลับบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกมยันเดเระเดโมเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็ไม่ได้มาเล่นเจ้าอายาโตะเนี่ยนานมากๆแล้วนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่นะคะ เป็นในเรื่องของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงนะคะแล้วก็นี่เลยฮะทุกคนก็คือว่าสภานักเรียนของที่นี่เนี่ยก็คือจะกลายเป็นผู้ชายหมดเลยนะคะ คือเอ้ยไม่สิก็คือจะมีผู้หญิงเป็นบางคนนะคะ แล้วก็ผู้ชายด้วยนะคะเฮ้ยถือว่าแบบว่าทำดีเลยนะคะโอเคครับผม นี่คนนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นสภานักเรียนค่ะ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเสื้อผ้ามีความบั๊กด้วยคะ คือเหมือนกับว่าเจ้าของมอดนี้นะคะเขาไม่ได้อัปเดตนานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็เอิมก็เลยไม่ได้ปรับปรุงเลยมั้งคะ โอเค มาค่ะทุกคน เอาละค่ะ ดูดิขนาดผู้หญิงคนนี้เนี่ยยังเป็นทรงผมเลยนะคะ และนั่นก็คือหัวใจของฉันนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ นี่คือรุ่นพี่นะคะที่ว่าเราเนี่ยแอบชอบนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะหวัดดีฮะรุ่นพี่ อุ้ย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 ก็คือว่ารุ่นพี่เนี่ยหน้าตาเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยนะคะ แต่ว่าก็มีความน่ารักอยู่หน่อยๆนะคะทุกคน และก็ผู้หญิงคนนี้คือเอิ่มเหมือนจะเป็นหนามหัวใจของเรานะคะ แล้วก็ก็คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยนางเนี่ยคือไลบาลูนะคะ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยคือมีการเปลี่ยนทรงผมเฉยๆนะคะ ทุกคน เอาล่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนเราเนี่ยจะมาทำการนะคะใส่ร้ายค่ะทุกคนใช่แล้ว ก็คือว่าวันนี้ฉันน่ะจะมาเป็นนักเรียนชายที่สุดแสบนะคะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมฉันเหมือนจะเจอเจ้าโอซนะเลยล่ะคะทุกคน โอ้ หน้าตาสวยมากเลยค่ะ บอกเลยว่าลุคนี้เนี่ยดีงามพระรามแปดเหลือเกินนะคะ เราเนี่ยมีความสนใจว่าอยากจะลักพาตัวนางกลับบ้านนะคะ คือแบบอุ๊ยลุคนี้เนี่ยคือบอกเลยว่าตกหลุมรักคืนไว้เธอใช่ไหม เป็นคนผลักฉัน <laughs> วิคือแบบสวยยากคือปอชอบนางมากเลยลุคนี้ โอเค ค่ะ
I have to write a report about one of Japan's first emperors, but there's a how am I?
เดี๋ยว ปอจะมาทำการนะ คะ ทำ quest ซื้อใจ นางกันนะคะ
This is seriously stressing me out.
คือรู้สึกว่า
What am I supposed to do?
นางเนี่ยจะมีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะคือ
Really? You have an idea?
ไม่ขึ้นให้อ่านนะ คะ
If it works out,
โอเคได้เลย ก็คือว่านางผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้นะคะ เขาเนี่ยต้องการหนังสือนะคะ แล้วก็จะมาทำ quest ซื้อใจนางกันนะจ๊ะทุกคน เออเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยวันนี้นะนะฉันเนี่ยได้เจอผู้หญิงคนที่ฉันเนี่ยหมายปองแล้วแหละ <laughs> ก็คือว่ารุ่นพี่เนี่ยพักไว้ก่อนแล้วกันนะคะ คือปอขอเอาคนที่แบบว่าเราเนี่ยพอสามารถมีหวังได้อยู่แล้วกันนะคะ เฮ้ยหวัดดีนายและนี่คือสภานักเรียนผู้ชายนะคะทุกคน เอ้ยหวัดดี โคตรเท่เลยว่ะ มาเราจะมาที่ห้องนี้กันนะคะ มันคือห้องหนังสือเนาะปึ๊บใช่แล้ว แต่ว่าในรอบนี้ทุกคนก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องเข้าชมรม gaming นะคะ เพื่อที่จะฝึกวิชามือเบานะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทุกคนเราจะให้อายาโตะนะคะลักพาตัวผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้นะคะ กลับบ้านกันค่ะ ใช่แล้วเป็นยังไงล่ะคะทุกคน <laughs> ถึงแม้ว่าหน้าตาผมเนี่ยจะดูซื่อๆนะคะ แต่ว่าก็มีความเอ่อมีความบ้าผู้หญิงอยู่พอตัวนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เราจะไปชมรม gaming กันนะคะ เฮ้ย เฮ้ย คนนี้คือสวยเนาะ เออ ถือว่าแบบใช้ได้เลยอะอ้าวปอหาห้องนั้นไม่เจอว่ะ ห้องชมรม gaming อยู่ไหนวะอ๋อ ปอเจอแล้วครับทุกคนนั่นไง มามา ขอเข้าชมรมหน่อยฮะ อ้าว อ้าวทำไมอะ รุ่นพี่ รุ่นพี่หายไป คือรุ่นพี่ไปไหนก็ไม่รู้นะคะ คือปอเนี่ยไม่ชัวร์ว่าเราเนี่ยจะสามารถลักพาตัวเขากลับบ้านได้หรือเปล่านะคะทุกคน เออ แต่ว่าที่รู้ๆเนี่ยทุกคน เราหารุ่นพี่ที่อยู่ชมรม gaming ไม่เจอนะคะ เอ๊ะเขาอยู่ไหนนะ หรือว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า งั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้างั้นเนี่ยเราก็จะข้ามเขาไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ สมาชิกในชมรมดอกไม้เนี่ยก็คือจะมีผู้ชายด้วยนะคะ เห็นปะ ดูดิ น่ารักไหมคะทุกคน โคตรน่ารักเลย โอเคค่ะ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราหาหัวหน้าชมรม gaming ไม่เจอนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถลักพาตัวผู้หญิงกลับบ้านได้นะคะ ทุกคน เออเขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ไปฮะ ไปขอเขาเข้าชมรมกันดีกว่านะคะผมหวัดดี เอิมพอดีว่าผมเนี่ยกำลังว่างเลยนะฮะ โอ้ ได้สินาย โอเคครับ แล้วก็เราเนี่ยได้ดอกไม้นะคะ มาติดตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือตรงเสื้อนะคะ แล้วก็อันดับต่อไปคือทำการไปใส่ถุงมือนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะทำเหมือนกับคลิปเก่าๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคือป๊อกก็แอบเล็งไว้หนึ่งคนนะคะ ก็คือ คนที่หน้าตาเหมือนโอซานะนะคะ และเราก็ต้องมาที่ห้องนี้นะคะ มันคือห้องชมรมนักแสดงนะคะปึ๊บมา นี่เลยทำการใส่ถุงมือนะคะ เอาละเอาละปึ๊บ เรียบร้อย เราใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการเลือกอันนี้ไปค่ะปึ๊บ มันคือดาบนะคะ เห็นไหมโอเค เอ่อฉันจะมาเลือกใครดีนะ ไหนๆเนี่ย คือเราก็ไม่สามารถลักพาตัวผู้หญิงกลับบ้านได้ใช่ไหมคะ ก็ถ้างั้นเนี่ย ก็คือเราเนี่ยเกิดการหมั่นไส้ค่ะทุกคน เราจะมาใส่ร้ายนางผู้หญิงคนนั้นกันนะคะ <laughs> เออสำหรับมอดนี้นะคะ ก็จะมีความกระตุกนิดนึงนะคะ เห็นไหมเออ มันจะเป็นช่วงๆนะคะ ทุกคนไปฮะ คือไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะคะเดี๋ยวปอขอบมาลองวางไว้ข้างๆนางแล้วกันเนาะเอ้ย นี่แน่ดูสิว่าใครจะเป็นคนเก็บนะคะทุกคน เออ ใครจะเป็นคนเก็บนะเว้ย ให้ตายเถอะ อ้าว ก็คือว่า ไม่มีคนเก็บนะคะ แต่ว่ามีคนเนี่ยไปฟ้องอาจารย์นะคะ ปอว่านะ ปอพอมีวิธีอยู่นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวปอจะเอาหนังสือนะคะ มาส่งนางแล้วกันนะคะ ฮัลโหล ฉันเอาหนังสือมาให้แล้ว นะ
Oh my god.
โอ้ my god ขอบคุณนะคะ
I'm so accustomed to using the internet, I completely forgot.
อายาโตะ ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่นี้นะ จิ๊บจิ๊บเขาไม่ตกใจแล้วว่าทำไมอ่ะ คือเขาจะไม่สนใจหน่อยหรือ สนใจหน่อยได้ไหมเธอ มาดูหน่อย เฮ้ย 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 มีคนเรียกอาจารย์มานะคะ
Who left this here? How irresponsible.
ก็คือเกมเนี่ยมีว้าว เดี๋ยว อาจารย์ ทุกคน ล่าสุดนะคะทุกคน อาจารย์เนี่ยติดบั๊กอยู่ในเอิ่มเวทีนะคะ แล้วก็เหมือนจะแก้ไม่ได้ด้วย <laughs> ทุกคนก็คือแบบว่ามอดนี้เนี่ยมันแบบว่าบั๊กเยอะมากๆเลยอะ่ะ โอ้ ให้ตายเถอะ ทำยังไงดีนะ คือปอเนี่ยต้องการใส่ร้ายผู้หญิงคนนี้นะคะ ถ้างั้นก็ได้โปรดตามฉันมาได้ไหม เออได้ค่ะ โอเค ตามมาเลยตามมาเลยว่าทุกคนเกมแบบว่า คือแบบมอดอย่างบั๊กอะบั๊กเยอะมากๆเลยนะคะ ตามมาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะสาวน้อย ตามมาตามมาตามมาแล้วตามมาเลย โอเค ก็เดี๋ยวปอจะลองถืออันอื่นดูแล้วกันนะคะ เผื่อมันจะได้ผลเนาะทุกคน นี่ อันนี้เลยปุ๊บ เอ้าทุกคนนางไปแล้วอะเฮ้ยเพิ่งไปรอก่อน กลับมาก่อน ฮัลโหล ฮัลโหลเธอกลับมาก่อนได้ไหมเออโอเคได้เลยค่ะ โอเค ตามมานะ ฮัลโหลเธอ ฮัลโหลเธอ คือเธอไม่สนใจหน่อยเหรอเนี่ย คือแบบหืมสนใจหน่อยได้ไหม ทุกคนคือนางไม่สนใจเราเลยอะคือนางไม่สนใจเราเลยนะคะ ก็ในเมื่อเธอไม่สนใจฉันใช่ไหม ก็ นี่แน่ในเมื่อเราฆ่านางเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะไปหาเหยื่อนะคะทำการใส่ร้ายกันค่ะ เราจะมาทำการใส่ร้ายพวกนักเลงกันดีไหมล่ะ หรือว่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ใต้ต้นไม้ เออ ก็ไม่แน่นะคะว่าเขาเนี่ยอาจจะตกหลุมพรางเราก็ได้นะคะ ฮัลโหลเธอ ปึ๊บ เอาสิ เอาสิ ใครจะเป็นคนหยิบมันขึ้นมาก็มาดูกันนะคะ เอ้ย รุ่นพี่ รุ่นพี่อย่านะ เอ้า รุ่นพี่ อย่าทำแบบอ้าว โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวปอจะหาเหยื่อคนใหม่นะคะ ดูสิว่าใครจะเป็นผู้โชคร้ายนะคะ ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ มาดูกัน เออ ช่วยแบบ ช่วยจับทีได้ไหมฮึ จับ เฮ้ย มันไม่จับปะ เอ้า ดูดิ ทำไมอ่ะ หรือว่าพวกเขาเนี่ยจะรู้แผนของเราทันก็ไม่รู้นะคะ นักเรียนที่นี่เนี่ยมีความระมัดระวังตัวมากๆเลยนะคะ คือไม่มีใครเนี่ยหลงกลเราเลยสักคนนะคะ อ้าวเห็นไหม ดูดิ เฮ้ยทุกคน ถ้าแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าภารกิจเราเนี่ยล้มเหลวนะคะ ไม่มีใครแบบว่าหลงกลเราเลยหรือ ลองดูคนนี้สิว่าจะได้ผลหรือเปล่า จับจับเลย จับเลยเพื่อน โอ้โห ดูดิ ไม่มีใครเชื่อใจเราเลยหรือ ทำไมกัน หรือว่าจะเป็นสภานักเรียนหรือเปล่า มาดูกันนะคะ เพราะว่าแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะได้ผลนะคะ ดูสิทุกคน ฮึ ถ้าในเมื่อไม่มีใครยอมจับใช่ไหม งั้นก็ฉันเนี่ยจะมาฆ่าให้หมดเลยทุกคน ภารกิจแบบว่าโคตรเฟลว่ะจริงๆทุกคนแบบเฟลมากๆนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยใส่ร้ายใครไม่ได้เลยนะคะ เฮ้อ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่มีใครแบบจับเลยเหรอ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างระมัดระวังตัวจริงๆเลย บอกเลยว่า แอบเซ็งนะคะ แล้วคือแบบ อ้าว มีคนหวาดกลัวนะคะ เดี๋ยวก่อนนะนี่คือพวกเธอกลัวอะไรกันเหรอ อ๋อ อย่าบอกนะว่ามีคนปล่อยข่าวนะว่าแบบมีคนตายใช่ไหม โอเค ก็รู้สึกว่าน่าจะมีคนนะคะ เจอศพแล้วก็ได้นะคะ ดูสิว่าเขา เอ้าดิ คือเขาไม่จับอีกแล้วทุกคน แย่ชะมัดเลยน่ะ ฉันน่ะนะโคตรจะเซ็งเลยน่ะ เฮ้ย ไม่มีใครเชื่อใจผมสักคนเลยเหรอ เฮ้ย แล้วพวกนายล่ะ พวกนายจะจับไหม มาดูกันปุ๊บ เฮ้ย อะไรวะน่ะ ของใครกันก็ไม่รู้ ดูซิว่าเขา
You're not welcome here.
จะจับ เอ้า
Screw this! I'm out of here!
ดูดิเขาไม่ยอมจับเลยทุกคนน่ะแย่ชะมัดเลยน่ะ ไปฮะ ทิ้งเลยแล้วก็เผาทิ้งเลย โอเคครับผม แล้วก็มีคนโทรแจ้งความแล้วนะคะเพื่อนๆโถเอ้ยแค่นี้ก็ต้องแจ้งความด้วยหรืองั้นก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะมารอดูผลนะคะว่าเราเนี่ยจะโดนจับได้หรือเปล่านะคะทุกคนไปไหนขอดูหน่อยสิว่ามีใครเห็นศพเธอหรือยังนะจ๊ะสวยๆโอ้โห ก็คือนางเนี่ยเป็นศพที่แบบว่าไม่มีใครเห็นเลยนะคะทุกคน <laughs> ดูสิว่าเราเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะคะแต่คิดว่ารอดแหละนะคะเพราะเก่งไงใช่ปะ ดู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 สิคะไม่พบเจออะไรเลยนะคะทุกคน <laughs> หน้าตาเนี่ยค่อนข้างชั่วร้ายแล้วก็โรคจิตมากๆเลยนะคะ โอเค ลุงพี่ เดี๋ยว ลุงพี่กลายเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็ผมไม่มีด้วยนะประเด็น เอาละค่ะแล้วก็กลับมาอยู่กันที่โรงเรียนเช่นเคยนะคะโถทั้งสุดสวยไม่น่าตายเลยอ่ะก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยแพ้แล้วผ่านนะคะเออเราเนี่ยเซ็งที่ไม่สามารถลักพาตัวผู้หญิงกลับบ้านได้นะคะก็เลยฆ่านางซะเลยค่ะเออนะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย